จริงๆแล้วก็มีการจัดทีมแล้วก็ ทำงานร่วมกันทำความเข้าใจกับทางภาครัฐอยู่โดยเฉพาะทางสนพนะครับทางทีม โอ อาร์ เขาก็มีทีมฝ่ายแผนเขาก็ไป อธิบายเพื่อที่จะ ปรับจูนความเข้าใจเรื่องของสูตรราคาเพราะว่าไอ้ตัวต้นทุนเนี่ยที่มาของต้นทุนเนี่ยมันหลากหลายนะแต่ละบริษัทก็ไม่เท่ากันแต่ละพื้นที่ก็ไม่เท่ากันนะครับแล้วก็ สเปคของบ้านเราก็ก็ ก็เป็นที่มาของการที่ต้องมาดูว่าต้นทุนมันเป็นอย่างไรที่จะ เอาตัว น้ำมันที่ตรงกับสเปคที่รัฐบาลประกาศเนี่ยมาจำหน่ายด้วยนะมันก็เป็นที่มาที่ไปของการคำนวณ ต้นทุนนะฮะซึ่งก็ก็ตอนนี้ก็มีการ มาร่วมกัน ทำความเข้าใจแล้วก็ศึกษาร่วมกันครับ ต้องเรียนว่าการปรับราคาของ โอ อาร์ เนี่ยในช่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะ ช่วงที่ราคาน้ำมันขาขึ้นเนี่ยเราก็ทำด้วยความระมัดระวัง นะครับแล้วก็เพื่อที่จะบรรเทาผลกระทบกับ กับผู้บริโภคนะครับ ทีนี้ถ้าเราไปดูตัว ผลประกอบการเนี่ยก็อยากให้ดูเป็นกำไรต่อยอดขายซึ่ง อยู่ในระดับที่ต่ำมากประมาณแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อยอดขาย นะอันนี้ก็ก็ซึ่งอันนี้รวมถึงธุรกิจ non oil แล้วด้วยนะเอากำไรจากตัว non oil มาช่วยแล้วนะครับกำไร ผลประกอบการของโดยรวมของบริษัทของ โอ อาร์ เนี่ยก็คือแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ของยอดขาย นะครับ อันนั้นถ้าเป็นกฎหมายก็คือเป็นกฎหมายครับก็ต้องทำตามกฎหมายครับ